หมู่บ้านช้างอโยธยานะคะ ที่จริงคือเรามาตลาดน้ำนะคะ ตลาดน้ำอโยธยา แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นน้ำเลยค่ะ เราก็เลยเดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูสินค้า มาดูสินค้าข้าวเกรียบปลาทู เครื่องประดับ นี่เครื่องประดับ นี่ก็คณะเรานะคะ อ้าว เราเห็นทางเข้าแล้วค่ะ เดินมาตั้งไกลเพิ่งเห็นทางเข้าค่ะ ตลาดน้ำอโยธยา
ติดตามพวกเรามาได้นะคะ
จ้ากำลังติดตามนะคะ ติดตามแบบตามติดเลยค่ะ อ๋อ นี่น้องช้างนะคะ
น้องได้นะครับ
น้องช้าง น้องช้าง
สวัสดีครับยัง
โอ้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปสุรินทร์
น้องได้นะครับ
กับพี่ไหม ไปสุรินทร์กับพี่ไหม พี่อยู่สุรินทร์ค่ะช้างเยอะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากมีวัดเก่าแก่ที่สวยงามตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นราชธานีแล้ว ยังมีสถานที่น่าท่องเที่ยวให้เราได้ไปชมอีกตั้งหลายที่ค่ะ และที่พลาดไม่ได้คือการไปเที่ยวตลาดน้ำอโยธยาค่ะ มาวันนี้ T Sarah จะพาไปช็อปและก็ชมสินค้านะคะ เราก็อาจจะเดินชมไปเรื่อยๆ หรือจะล่องเรือชมก็ได้นะคะ ราคาของสินค้าที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าก็ไม่แพงค่ะ ต่อรองราคากันได้ค่ะ ประเภทขนมของฝากนี่ก็น่าทานมากๆ น่าฝากมากๆเลยค่ะ เดินมามากปวดเนื้อปวดตัวปวดเมื่อยก็แวะนวดได้ค่ะ คณะเรามีชาวต่างประเทศนะคะ ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเข้าสถานที่ สองร้อย บาทค่ะ แต่คนไทยเข้าฟรีทุกคน มีของที่ระลึกค่ะ กุญแจไม้ใส่ชื่อ อันนี้โซนเสื้อผ้า โซนเสื้อผ้าจะเยอะมากเลยค่ะ มี ice station นะคะ มีน้ำลำไยเย็นๆ กินแล้วเย็นชื่นใจ โชว์มั้ง เขาโชว์มันไม่ใช่น้ำจริง มันมีของโชว์ด้วย นี่ของโชว์ไม่ใช่น้ำจริง
อืม
น้ำจริงกำลังตักนะคะ ด้วยสาวชุดไทยแสนสวย
จ้ะ
คนซื้อยิ่งสวยกว่า
คนถือสวยกว่า
โอ้คนซื้อสวยกว่า แก้วละกี่บาทคะพ่อค้า
ก็สิ
ไม่เขาจะใส่ในคลิปว่าแก้วละสี่สิบ
เรา
ลำไยภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ล่องแก่ง
ลองแกน
ล่องแก่ง
ล่องแก่ง ล่องแก่งลอนแกน
เขาถ่ายพ่อค้าก่อนนะ พ่อค้ายิ้มหน่อยลูก
<laughs> พ่อค้านี่รวยมากเลยดูดิ
ดูดูดูทองอ่ะ
ทองยิ่งแพงๆปล้นกันไหม
เดี๋ยวผู้ป้าจะปล้น
<laughs> แสดงว่าขายลำไยซื้อทองได้หลายบาทนะนี่
ไอ้ลำไยเป็นดูดิระวังนะ
อ้าว โอ้เหนื่อยก็นั่งพักแล้วนี่ อืม เช่าชุดนะคะ นี่ตรงนี้เช่าชุดนะคะ เช่าชุดกับพี่หมื่นค่ะ พี่หมื่นบอกว่าชุดละร้อยค่ะ
เอาสีอื่นได้ไหมเอาสีแดงได้ไหม
กันได้เลยนะครับท่านละหนึ่งร้อยบาทพร้อมเครื่องประดับนะครับ
ชมสถานที่และก็สินค้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็รู้สึกเหนื่อย ก็แวะพักทานชากาแฟกันค่ะ ผอ.นะคะรองนะคะ
เขาใส่ยังไงนะ
แล้วก็คณะของพวกเราก็กำลัง เอ่อ แวะพักร้อนนะคะ
ยายหนูได้ได้ชุดไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาต่างคนต่างโชว์ของนะคะ
ทริปหน้าแล้วนะ งานเกษียณพี่การเราจะไปไหนนะ
เนี่ยเนี่ย
ต้องไปแบบนี้ได้ไหม
อุ้ยอร่อยหวานอร่อยสายไหมค่ะ
สายไหม
นั่นเขาก็ได้ชุดกำลังโชว์ชุดอยู่ค่ะ
สายไหม
นี่ก็กาแฟ
อันนี้
งานเกษียณปี
นะคะ
แพ็กเกจแพ็กเกจ
หน้า
แพ็กเกจค่ะสวย
สวย ทำด้วยไม้ไผ่นะที่หิ้วอ่ะ
ที่หิวค่ะ
กาแฟอร่อยค่ะ
อย่างนี้เลย
กาแฟเหนือเมฆค่ะใครมาก็แวะค่ะ
ค่ะ